สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเป้ห่าวโอกิ๊อีกเช่นเคยครับสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเนาะ สายวาวสายกินเล่นกินเที่ยวสายเลาะนะครับ วันนี้มี เหยี่ยวครับผม เหยี่ยวมานำเสนอครับผม เหยี่ยวตัวนี้เป็นวาวนกเหยี่ยวครับผมสำหรับ คนที่เฮ็ดนาแล้งนะครับเนาะนาปลัง หน้าอย่างนี้ไปหาไล่นกครับผม นี่หลายสีครับผม แต่ผมที่ยกตัวอย่างให้เบิ่งสองสีครับนี่ เอาเหยี่ยวครับผม ราคาเราเล่าครับผม ราคาก็มาได้ วาวตัวหนึ่งสีมีกระดูกมัน สองอันนะครับเนาะ นี่ครับสีมาเบิ่ง ไปเบิ่งครับวิธีประกอบประกอบยังไงมาครับนี่ นี่ครับเข้าดูอันหนึงเพื่อเน้นบอ เข้ากับซุปเสนีครับซุปกับเสนี มาซุปมาซุปกับเสนีครับผม ครับผมวิธีติดตั้งนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ซุปกับเสนี แล้วก็มาซุปกับเสนีครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ครับก็เป็นวาล์ว พร้อมเอาไปเตือนไล่นก น้ำทงน้ำหน้านะครับ เอาเดี๋ยวสีมาประกอบอีกตัวหนึ่งให้เบิ่งครับผม ครับคือตัวนี้นะครับเนาะ <coughs> นี่ครับผม ที่ประกอบพวกเราง่ายๆซุปกับข้าวนี้ ซุปกับข้าวนี้ อันนี้ซุปกับข้าวนี้ ซุปข้าวนี้ ครับผมเรียบร้อยครับ กลายเป็นวาวนก ครับผม นกเหยี่ยว สำหรับเอาไป เฮ็ดนาครับนาปลังนาแล้งครับผมไปไล่นกนะครับเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม เฟซบุ๊ก เป้ห่าวโอกิ๊ครับผม YouTube เป้ห่าวโอกิ๊ครับผม search เข้ามาพอเลยครับวาวนกเหยี่ยว แล้วมือนี้ครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับผม โรห้าสครีมครับกับสวนจันหอมครับผม เดี๋ยวมีภาพ ของผู้สนับสนุนมาให้เบิ่งนะครับเนาะข้างล่างนี่เอาครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม